คือธรรมะแต่ละข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มันจะมีความสมบูรณ์ อย่างเช่น อริยสัจสี่ จะไปเพิ่มก็ไม่ได้ หรือจะไปลด ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน คือสมบูรณ์อยู่แล้ว ในอริยสัจสี่ข้อที่ว่าด้วยมรรคก็เหมือนกันมรรคมีองค์แปด ก็คือแปดองค์ เป็นทางเดียว แต่ มีองค์ประกอบแปด คล้ายๆเชือกเส้นเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันมีแปดเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อันนั้นก็จะไปลดก็ไม่ได้ จะไปเพิ่มก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน ในอริยมรรคมีองค์แปดก็มีศีลมีสมาธิแล้วก็มีปัญญา ที่แสดงไปเมื่อสักครู่เนี่ย ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าแสดงธรรมให้อามในเบื้องต้นให้อามในท่ามกลาง ให้อามในที่สุด ก็สามารถอธิบายความว่าอธิอามในเบื้องต้นก็คือแสดงในเรื่องของศีล อามในท่ามกลางก็คือแสดงในเรื่องของสมาธิ แล้วก็อามในที่สุดก็คือแสดงในเรื่องของปัญญา ศีลหมายถึงว่าอยู่ระดับเดียวของศีลด้วยเหมือนกัน ในสมาธิก็ระดับเดียวกับเรื่องของสมาธิ ในปัญญาก็ระดับเดียวกับปัญญา ก็มีสาม ศีลนั้นถึงว่าในเบื้องต้นหมายความว่าเบื้องต้นก็ต้องจัดการกายกับวาจาให้ปกติเสียก่อน คือจัดการข้อวัดในเรื่องของกายกับวาจาให้ปกติ ก็รวมๆแล้วก็คือฝึกกายกับฝึกวาจา ฝึกกายกับฝึกวาจานี่ก็ยากพอสมควร แต่การที่เราจะไปฝึกกายกับวาจาคือฝึกสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ ก็ยาก ทีนี้ถ้าเราฝึกสิ่งที่เรามองเห็นไม่ได้ แล้วเราจะไปฝึกสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้อย่างไร สิ่งนั้นก็คือนามธรรมที่เรียกว่าจิตนะ ในเมื่อกายวาจายังฝึกไม่ได้ก็คือของที่เห็นอยู่ ยังฝึกไม่ได้ก็จะไปฝึกในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น ก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเริ่มต้นฝึกสิ่งที่เรามองเห็น ในเรื่องของรูปธรรมซะก่อนก็คือกายกับวาจาให้เป็นปกติ เมื่อกายวาจาเป็นปกติก็คือมีศีลแล้วก็เป็นการเกื้อกูล ให้เกิดการฝึกทางด้านจิตขึ้นมา จิตก็สามารถที่จะฝึกได้ให้เกิดความสงบขึ้นมา ทีนี้เมื่อจิตมีความสงบแล้วก็สามารถที่จะขยายไปสู่ตัวปัญญา ความสงบของจิตนี้ มันทำลายความขุ่นข้องหมองใจ คือมันกัด เกากริดใจให้มันมีความใสมีความสะอาด เมื่อจิตใจมันมีความใสมีความสะอาดแล้วก็สามารถที่จะน้อมจิต ไปพิจารณา ที่เรียกว่าไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา จนกระทั่งเกิดปัญญาขึ้นมา ดังนั้นก็ ต้องครบสามอย่าง ขาดไม่ได้หรือว่าไปเพิ่มเติมอีกก็ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งที่แสดงในเรื่องของพระสัทธรรมสามไว้ คือปริยัติ ปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท ปริยัติก็คือเรียนรู้ก่อน พอเรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติก็เรียกว่าปฏิเวท ปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม ปฏิเวทธรรม เรียกย่อๆว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท มีความหมายว่ารู้แล้วก็ปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นจากปฏิบัตินั่นก็เรียกว่าปฏิเวท ไอ้นี่คือ สัจธรรมสาม ดังนั้นบุคคลที่จะปฏิบัติธรรมก็ต้องรู้ก่อนว่า ต้องทำอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างไร และหลังจากนั้นเมื่อรู้แนวทางแล้วก็ลงมือปฏิบัติเนี่ย ส่วนผลการปฏิบัตินั้นไม่ต้องไปคำนึงมันก็ได้ คือปฏิบัติให้สมบูรณ์ผลมันก็จะเกิดขึ้นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าปฏิบัติสมบูรณ์แล้ว ผลมันก็จะเกิดขึ้นทันที โดยไม่มีช่องว่างโดยไม่ไม่ไม่มี ระหว่าง หรืออาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อมรรคเกิดขึ้นผลก็จะเกิดขึ้นมรรคนั่นคือทางที่จะปฏิบัติ และก็ผลหมายถึงผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินั้นที่เรามักจะเรียกว่ามรรคผลมรรคผล ที่เราเขาบอกว่าไม่ได้มรรคไม่ได้ผลเท่าไหร่ ก็คือมรรคไปถึงทางที่ปฏิบัติแล้วก็ผลที่เกิดขึ้น มรรคผลนิพพาน มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ทีนี้ถ้าเรานำหลักสัจธรรมสามนี้มาประยุกต์ใช้ในเรื่องราวของชาวโลก ก็เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกันหมายความว่าในเชิงปฏิบัติแบบชาวโลก เราต้องรู้ก่อน เราจะทำกิจการงานอะไรก็ต้องรู้ก่อน ว่าวิธีการทำกิจการนั้นต้องทำอย่างไร เมื่อรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัตินะไอ้ความรู้ตรงนั้นเปรียบเสมือนทฤษฎี แล้วก็ลงมือปฏิบัติปริยัตินี่ก็เปรียบเสมือนทฤษฎี บางทีก็รู้ทฤษฎีอย่างเดียวไม่ ไม่รู้การปฏิบัติเลยก็คือไม่ทดลองไม่ลงมือปฏิบัติเลย มันก็ได้ผลขึ้นมาไม่ได้ ดังนั้นเมื่อรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติเลยนะ พอปฏิบัติแล้วผลเกิดขึ้นจากการปฏิบัติก็เรียกว่าปฏิเวท แม้แต่การทำอาหารปรุงอาหารก็ต้องรู้ก่อน ว่าวิธีการปรุงอาหารชนิดนี้ทำอย่างไรนั่นก็เรียกว่าปริยัติ และหลังจากนั้นก็ลงมือปฏิบัติก็คือลงมือปรุง พอลงมือปรุงเสร็จเรียบร้อยมันก็เกิดปฏิเวทขึ้นมาก็คืออาหารนั้นมันสำเร็จแล้วปรุงเรียบร้อยแล้ว หรือจะเอาผลอีกอย่างหนึ่งก็คือ รับประทานเข้าไปอิ่ม มีประโยชน์ อันนี้ก็เหมือนกัน ดังนั้นหลักการแบบนี้เขาใช้แบบชาวโลกได้คือต้องรู้ก่อน แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ผลจากการปฏิบัติก็ปฏิเวทก็คือสมบูรณ์รู้อย่างเดียวไม่ปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกัน ที่เรามักจะพูดกันว่าคนนั้นรู้มากจังแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลย ก็เปรียบเสมือนใบลานเปล่าที่ท่านกล่าวเปรียบเทียบไว้ คือรู้มากแต่ไม่ได้ลงมือปฏิบัติก็ไม่สมบูรณ์ ทีนี้พอปฏิบัติสมบูรณ์แล้วปฏิเวทมันก็เกิดขึ้นก็คือผลเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินั้น ดังนั้นในสวากขาตธรรมก็คือธรรมคุณข้อแรก ธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วคือสมบูรณ์แล้วนั่นเอง พระธรรมในที่นี้ก็คือรวมทั้งพระวินัยไปด้วย แต่เวลาเวลาย่อๆก็คือเรียกว่าพระธรรมเรียกให้สมบูรณ์ก็คือพระธรรมวินัย พระธรรมก็คือคำสอนทั่วไปวินัยก็คือในเรื่องของศีลในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆพูดเป็นคำคล้องจองว่า วินัยคือคำสั่งพระธรรมคือคำสอน หมายถึงวินัยนี่หมายถึงคำสั่งหมายความว่าให้ปฏิบัติแบบนั้นแบบนี้อย่างเช่นศีลห้า เป็นต้น ก็คือ เจตนางดเว้นก็คือเป็นคล้ายๆข้อห้ามนะนะคำสั่ง แต่ว่าท่านใช้คำว่าเจตนางดเว้น นะเป็น ส่วนพระธรรมหมายถึงคำสอนทั่วไปอย่างเช่นพรหมวิหารสี่ ในเรื่องของขันติในเรื่องของโสรจะในเรื่องของ อิริโอตปะเนี่ยสอนทั่วไป อันนี้คือคำสอนพระธรรมนั่นคือคำพระธรรมคือคำสอนวินัยคือคำสั่ง เรียก ให้สมบูรณ์ว่าพระธรรมวินัย ศาสนานี้ก็เรียกว่าพระธรรมวินัยในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าใช้คำว่าพระธรรมวินัย ก็ไม่ได้เรียกศาสนาแต่เรียกว่าพระธรรมวินัยในพระธรรมวินัยนี้ ก็คือมีความสมบูรณ์ในตัว